ครับสวัสดีฮะตามสไตล์นะสวายคุลือตอน,นนั้นนะอ่าร้องร้องให้ร้องเพลงให้กําลังใจนะฮะแต่ยังไม่ได้ร้องให้นะอ่าเพื่อไว้ทุกท่านได้มีอ่ารอยยิ้มและหัวเราะแล้วก็มีเสียงเพลงปราบยามคลายร้อนนะฮะในโครงการปลูกวิหิโดงฮะก็ถือว่าแบบนี้นะฮะมาปีที่4แล้วนะฮะ ไปที่ไหนนะฮะก็ได้ยินเสียงเพลงเพราะไม่เพราะก็ร้องนะฮะเพื่อให้ทุกท่านได้ยิ้มและมีอ่า,อาเขาเรียกมีความขึ้นเพลงนะฮะวันนี้ก็เช่นกันฮะวันที่6นะฮะมีนาคมพศ .2565 นะฮะอ่าไม่ว่าพลิกของท่านนะจะวายหรือหรือสุดท้ายสักแค่ไหนนะใครก็จะไปถึงไรฮะแปลงนี้ก็จะเริ่มวายแล้วฮะก็เก็บมาหลายแล้วเหมือนกันนะฮะ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะฮะก็เดี๋ยวก็แปลงนี้เขาจะตัดกิ่งแล้วฮะตัดกิ่งแล้วก็ให้แตกใหม่นะฮะเนี่ยตัดอย่างเงี้ยฮะมันก็จะเริ่มแตกนะฮะแล้วก็บำรุงเห็นไหมครับอ่าเห็นไหมฮะตัดตอเลยฮะพอได้ประมาณอายุนะฮะประมาณ8เดือนหรือหรือหรือ12เดือนนะฮะหรือปีหนึ่ง นะหรือ7เดือนอะไรก็แล้วแต่นะใบโซมใบหงิกใบงอต่างๆก็เริ่มตัดนะครับมันก็จะแตกกิ่งใหม่อย่างนี้ฮะ,ะแล้วก็บรรลุยูเรียนนี่แหละฮะเรือปุ๋ยทั่วไปให้แตกกิ่งก้านสาขาให้ดีพร้อมที่จะออกใบใหม่แล้วก็เม็ดได้ตลอดนะฮะหนึ่ถึงสามปีนะนะวันนี้นะฮะมอบผลงานเพลงกลางเทียเท่ยงๆนะฮะให้1เพลงนะฮะ เมือเ่อแลงว่างบ่หออายขอพ่อนาชักหน่อยเลิกงานนัดกันปากซอยให้ออกมาคอยที่เก่าอายโทรมานัดเพราะใจหิดหอดบบ่เศาราหากนานยานสัญญาเก่านัดเจ้ามาค้าคึ่งใจ ยานหักเปลี่ยนไปฮิตลายามอายุห่างยานมีผู้มาเทนกลางระหว่างที่เราร่างไกลอยากมาเห็นหนะ้าโทรหาก็บอจับใจให้น้องเฝ้าขอเจ้านายออ้สิเฝ้ามารองคนต่อจอบ พอกันอยู่ในเมือองกุงอยากให้ช่วยกันพยุงความหักความวางที่รอใช้โทรศัพท์ดูแลใจคงไม่ดีพอขอเตือนรักั้างได้บอกอายขอเวลาพบกันมันแลงวางบอกอายขอ พ่อนาชักหน่อยก๋วยเตี๋ยวร้านเดือปากซอยอย่ายให้จลอยคอยนาอายเป็นเจ้ามืออิ่มท้องบ่ต้องหานกันได้สบเป็นตะร่างวันก็ขึ้นสวรรค์แลว้วใจคนคอยอะ พ่อไม่พอก็ฟังไปก่อนนะฮะเพ่อนชัยไม่ใช่นักร้องนะฮะแต่เป็นนักอ่าเขาเรียกว่านักรักนะฮะประมาณนั้นนะวันนี้เมียไม่มานะอารมณ์ดีหน่อยนะ